สวัสดีครับนะครับวันนี้ก็จะมาขออนุญาตรีวิวนะครับเรื่องการฉีดวัคซีนนะครับป้องกันโรคโควิด สิบเก้า นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลในระบบหมอพร้อมนะครับหลังจากที่เราได้รับวัคซีนไปประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะครับข้อมูลของการที่เราได้รับวัคซีนเนี่ยครับเขาก็จะเด้งนะครับเข้ามาอยู่ในระบบหมอพร้อมนะครับก็อย่างเข็มแรกของผมก็คือโคโรนาแวคใช่ไหมครับซีโนแวคนั่นเองฉีดไปเมื่อวันที่สี่นะครับอันเนี้ยที่ฉีดไปอาการนี่เพื่อนบางคนก็แอบมีไข้นะครับบางคนก็มีปวดตรงกล้ามเนื้อใช่ไหมครับเพราะว่าฉีดแบบ intramuscular เนาะปวดปวดกล้ามเนื้อแต่ตัวผมเองเนี่ย สามถึงสี่ วันแรกไม่มีอาการไม่มีไข้นะครับไม่มีอะไรเลยแต่หลังจากนั้นวันที่ห้าเนี่ยถึงรู้สึกปวดแขนปวดอยู่ สองถึงสาม วันก็หายนะครับก็กินยาพาราก็หายนะครับแต่พอมาวันที่สามสิบนะครับก็อ่าเป็น แอสตราเซเนกา นะครับอันนี้ก็ไปฉีดช่วงแปดโมงครึ่งนะครับได้ฉีดช่วงเก้าโมงนิดๆนะครับพอฉีดเสร็จแล้วเนี่ยหลังจากที่ฉีดไปจนถึงทุ่มกว่าๆเนี่ยยังไม่มีอาการอะไรนะครับแต่พอหลังจากทุ่มครึ่งเป็นต้นไปเนี่ยหลังจากหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปเริ่มมีอาการปวดเนื้อปวดตัวนะครับเริ่มรู้สึกตัวร้อนเนาะเอาหลังมือมาสัมผัสหน้าผากดูก็รู้สึกตัวร้อนแต่ไม่รู้สึกว่าร้อนไม่รู้ว่าร้อนขนาดไหนเนาะก็เลยต้องใช้เทอร์โมมิเตอร์มาวัดดูเนาะก็ปรากฏว่าไข้มีไข้ สามสิบเจ็ดจุดแปด นะครับมีไข้เล็กน้อยหลังจากนั้นประมาณ สองถึงสาม ทุ่มก็วัดอีกครั้งหนึ่งได้ สามสิบแปดจุดห้า นะครับพอช่วงดึกๆขึ้นไปหน่อยก็วัดอีกได้ สามสิบแปดจุดแปด นะครับพอตื่นเช้ามาก็วัดใหม่เนาะหลังจากที่เรากินยาไปนะครับทุกๆสี่ชั่วโมงนะครับก็ก็พบว่าไข้ลดลงจนเมื่อเช้าของวันที่สามสิบเอ็ดนะครับมีไข้อยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดสาม อ่ะไม่มีไข้นะครับปกติแล้วนะครับอาการอย่างอื่นครั่นเนื้อครั่นตัวปวดไปหมดนะครับอยากขยับตัวเลยนะครับถ้าขยับตัวเมื่อไหร่รู้สึกมันทรมานมากตรงหัวเราเนี่ยครับมันรู้สึกว่ามันไม่มีกระดูกนะครับรู้สึกเหมือนสมองเนี่ยมันไหลไปรวมกันอยู่ตรงกระจุกกระจุกเดียวเนาะอันนี้เพื่อนก็บอกแบบนี้มาเหมือนกันนะครับรู้สึกมันทรมานมันอยากร้องไห้มากนะครับไข้ก็วัดอ่าวัดย้ำๆซ้ำๆนะครับดื่มน้ำเยอะๆนะครับเพราะว่าเราต้องการที่จะให้ไข้มันขับออกนะครับเป็นอะไรที่ทรมานมากๆแต่เราก็เป็นแค่ช่วงทุ่มหนึ่งของวันที่สามสิบไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดช่วงสิบโมงกว่าๆนะครับหลังจากนั้นก็หายนะครับอาการไข้ก็ไม่มีนะครับไข้ก็ลดไปแล้วแต่ว่าอาการปวดหัวยังแอบมีบ้างเนาะวันนั้นแต่จนถึงวันนี้นะครับก็ยังแอบปวดแขนอยู่แขนบวมนะครับนี่คือตรงที่มันบวมนะครับบวมมาถึงตรงนี้นะครับยังไงก็ฝากทุกคนเนาะเวลาไปฉีดวัคซีนฉีดแล้วเนี่ยต้องดูแลตัวเองนะครับพักผ่อนเยอะๆจะได้หายไวๆนะครับบ๊ายบาย